สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้แสดงสาขาของร้านสะดวกซื้อ จอยมาร์ททั่วประเทศ และต่างประเทศ ให้แก่ผู้สนใจทั่วไปได้ติดต่อจับจ่ายใช้สอยสินค้าต่างๆ ที่เตรียมไว้ต้อนรับสมาชิก ประมาณกว่า สี่สิบ ร้าน และศูนย์ประสานงานธุรกิจ จอย แอนด์ คอย ก่อนอื่นมารู้จักกันก่อนนะครับ ผมชื่อ Prakongsak Thayadej มียศครับจ่าสิบเอก เป็นคนบำนาญครับ อายุก็กว่า หกสิบ ปีแล้ว เคยรับราชการทหารกรมแพทย์ทหารบก เริ่มต้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า พญาไทกรุงเทพมหานคร โยกย้ายไปประจำหน่วยทหารต่างจังหวัดหลายแห่ง และมาออกจากราชการที่จังหวัดราชบุรีครับ ปัจจุบันยามว่างเกษียณอายุก็ทำธุรกิจเบาๆ รับเติมเงินออนไลน์โทรศัพท์ในชุมชนที่พัก กับธุรกิจ จอย แอนด์ คอย เป็นธุรกิจเส้นผมบังภูเขา ที่ใครๆก็กลัว แต่ไม่รู้จะกลัวไปทำไม เหมือนกับจะกด เอ ที เอ็ม ถอนเงิน ก็ไม่กล้า ทั้งๆที่เป็นเงินของเรา ผมจึงลองทำดู ซื้อกินซื้อใช้ได้คะแนนสะสม สามพันสี่ร้อย พี วี ซ้ายขวาก็จับคู่ได้คืน หนึ่งพัน บาทแล้วง่ายจัง ครับดูสาขาของร้าน จอยมาร์ทต่อไปครับ เริ่มต้นด้วยสำนักงานใหญ่อยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์ ตำบลไซม้า อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เปิดทุกวันครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.สาขาอื่นๆ เช่น รัชดาภิเษก ภูเก็ต หาดใหญ่ อยุธยา บุรีรัมย์ ลำปาง เชียงใหม่ ชุมพร ชัยนาท ตรัง เชียงราย ลพบุรี พะเยา จันทบุรี พิษณุโลก นครศรีธรรมราช แพร่ กระบี่ นครราชสีมา เดอะมอลล์สาขางามวงวาน ประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ประสานงานศรีสะเกษ ราชบุรี และประเทศกัมพูชา น่าน สกลนคร นราธิวาส หนองคาย อุตรดิตถ์ เลย ร้อยเอ็ด และย่างกุ้ง ประเทศพม่าครับ ส่วนศูนย์ประสานงานก็มีสมุทรปราการ อ้อมน้อย ร้อยเอ็ด นครศรีธรรมราช ชลบุรี สุพรรณบุรี อุดรธานี ซึ่งแนวทางต่อไปในอนาคตก็จะขยายสาขาไปอีก ให้ทั่วถึงมวลชนในชนบท แม้ต่างประเทศ ตัดสินใจสมัครทำธุรกิจหรือเข้าไปศึกษาตามเว็บไซต์ที่ปรากฏในสไลด์ครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ